สวัสดีครับผมจากร้านทวีซาวด์นะครับผมวันนี้เรามีดอกลำโพง 12 นิ้วนะครับมาให้ดูนะครับผมชื่อยี่ห้อว่า GIP นะครับผมรุ่น GPA 1250 นะครับผม ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ สวยมากนะครับผม นะครับสวยมากนะครับ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป แกะกล่องฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะครับผม โอเคครับผมดอกลำโพงที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็ชื่อรุ่นว่าGPA 1250 นะครับเป็นยี่ห้อ GIP นะครับผมดอกรุ่นนี้เป็นดอก 8 ohm นะครับผม300 วัตต์นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันเลยนะครับ เดิมๆนะครับเดิมๆจากบริษัทนะครับผม โอเค แกะออกมาจะมีกระดาษแผ่นหนึ่งรองอยู่ด้านหน้า โอเคครับ มีถุงพลาสติกคลุม เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะยกออกมาเลยนะครับ ดอกรุ่นนี้ค่อนข้างหนักกว่ารุ่น1245นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะดึงพลาสติกออกเลย ตัวนี้กำลังวัตต์อยู่ที่300วัตต์นะครับผม ไว้2นิ้วนะครับ แม่เหล็ก156มิลนะครับผม สวยมากนะครับ ตัวนี้เป็นดอกโครงปั๊มนะครับผมเป็นดอกโครงปั๊มนะครับสีเหลืองนะครับ โอเค ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเป็นผ้าสีดำนะครับผมค่อนข้างที่จะเรียบแบบหยาบๆนะครับ ขอบจะเป็นสีเทานะครับเป็นขอบเทานะมีโลโก้กิฟต์อยู่ตรงกลางนะครับ ผ้าจะเป็นแบบหยาบๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันก่อนนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ ต่อ เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อจากโทรศัพท์นะครับผมเข้ามิกเซอร์นะครับผมออกจากมิกเซอร์เข้า power เลยนะครับผมไม่ได้ผ่านเครื่องปรุงใดๆนะครับ ที่ mix ปรับไว้ที่ค่ากลางนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันเลยนะครับ
เว้ากันซุมื้อจนรู้สึกดีก็บ่มีอิหยังเปลี่ยนไป จากมื้อนั้นที่เธอเข้ามาอยู่ในใจ เป็นเวลาสิฮอดปี ความฮักที่มีในใจ ก็เริ่มสิหลายแล้วตอนนี้ แต่เธอยังมีท่าทีบ่อยากชัดเจน บ่กล้าเปิดโตไปไสนำกันก็ย้านคนเห็นเธอคือเป็นจั่งซี้ ตั๋วกันไปมือมือสันติพอให้เฮาดีใจ ก็เฮาแค่คนคุย เฮ็ดทุกอย่างก็คือแฟน แต่บ่มีสิทธิ์
โอเคนะครับผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการ test เสียงนะครับ ดอก GIP รุ่น 1250 ตัวนี้นะครับผมเป็นดอก mid low นะครับเป็นดอก mid low เบสจะออกเยอะกว่ารุ่น 1245 นะครับผม รุ่น 1245 เสียงจะใสๆนะครับ ตัวนี้จะออก low เยอะกว่านะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดชอบนะครับผมสนใจทักแชท Facebook หรือว่า LINE เข้ามาคุยกันได้นะครับผม ตัวนี้ราคาพันต้นๆนะครับผมตัวนี้ราคาพันต้นๆนะครับ ถ้าใดสนใจทักไลน์เข้ามาคุยกันได้ครับผมไลน์นะครับผมเป็นเบอร์ 085-427-1073 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 085-427-1073 นะครับผม Facebook ชื่อว่าทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ